คุณเคยเห็นนกอพยพไหม เวลานกอพยพนะมันจะไปกันเป็นตัววีคุณมันจะเป็นตัววีอย่างนี้ นกตัวจ่าฝูงนั้นจะบินนำฮะ แล้วก็จะมีนกลดหลั่นกันมาเป็นตัววี นักวิทยาศาสตร์ก็มาหาทางว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นนะทำไมมันไม่ต่างคนต่างบินต่างตัวต่างบิน บินกันไป เหตุผลเพราะว่ารูปทรงตัว V shape เนี่ย พอนกมันรวมเป็นรูปร่างนั้นอ่ะมันจะเกิดรูปทรงเขาเรียกว่า aerodynamic มันทำให้นกแหวกอากาศง่ายครับ แรงต้านของอากาศที่มีต่อปีกนกจะง่ายแต่มีความลับที่มากกว่านั้นครับ ความลับที่มากกว่านั้นก็คือว่า ด้วยแรงกระพือของนกทุกตัว ที่มันช่วยกัน มันทำให้นกทุกตัวไม่ต้องออกแรงมากเพียงตัวเดียวครับ ทำให้นกทุกตัวสามารถบินแล้วก็ประคองในการร่อนเนี่ย ไปพร้อมๆกันแล้วก็ไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้มีหัวหน้านำไป แล้วก็มีคณะลดหลั่นกันมาตามลำดับ มันก็พากันไปจนถึงจุดหมายมันก็พากันหนีอากาศหนาวมาสู่อากาศอุ่น มันก็จะบินไปไหนก็ไปเป็นแก๊งเป็นกลุ่มก็อุ่นใจ นี่แหละคุณคือความหมายของความสามัคคีครับแม้กระทั่งในสรรพสัตว์ความสามัคคียังปรากฏให้เราได้เห็นว่าโอ้ดูซิสัตว์ไหนบอกว่ามันไม่รู้เท่ามนุษย์แต่สัญชาตญาณภายในในดวงจิตเขาอะมันถอดรหัสมาว่าชีวิตนี้มันต้องเป็นอย่างนี้รูปแบบของมันต้องเป็นอย่างนี้ ลูกสัตว์คลอดออกมาหลายชนิดลูกวัวลูกกวางลูกยีราฟ ลูกม้า เจ้าต้องยืนได้ทันที หาไม่แล้วเจ้าอาจต้องตกเป็นเหยื่อของหมาป่าที่มาคอยตะครุบสัตว์คลอดใหม่เพราะแม่ก็จะไม่มีพลังปกป้องเจ้า แม่เพิ่งคลอดลูกออกมาแม่ไม่มีพลังถ้าลูกยังยืนไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ โดยเร็วพลันหมาป่าและสัตว์ร้ายนั้นอาจจะมาขย่ำลูกได้ ชัดเจนกันอย่างนั้นครับ